เรื่องไฟกรรมเผาใจกลางดงดิบ แนวเรื่อง ดราม่าสยองขวัญ บทที่หนึ่ง การล่าในป่าดงดิบ นายพรานชายวัยกลางคนที่หาเลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์ในป่าดงดิบลึก เขาออกล่าสัตว์ป่าหายากอย่างกระรอกตะกวดชะมดเต่าและอื่นๆ เพื่อนำมาขายและทำอาหารในชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ ทุกครั้งที่สัตว์เหล่านี้ถูกฆ่าและถูกเผาเสียงร้องอันทรมานของพวกมันดังก้องไปทั่วป่า ราวกับป่ากำลังร้องไห้แทนชีวิตที่สูญเสียไป บทที่สอง สัญญาณแห่งเวรกรรม หลังจากฤดูล่าที่หนักหน่วงนายพรานเริ่มมีอาการป่วยประหลาด เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการของเขาดูแปลกประหลาดมาก ผิวหนังเริ่มเป็นรอยไม่เหมือนถูกไฟลวกและร่างกายของเขาดูคล้ายสัตว์ป่าที่เขาเคยฆ่า ความเจ็บปวดทรมานทำให้เขาแทบจะไม่สามารถพูดหรือขยับตัวได้ บทที่สาม ฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน ในคืนที่ความเจ็บปวดของเขาเพิ่มขึ้น นายพรานเริ่มฝันถึงสัตว์ป่าที่เขาเคยฆ่า พวกมันปรากฏตัวในฝันในสภาพที่ถูกเผาไม่ร้องเสียงโหยหวนและพุ่งเข้ามากัดเขาอย่างไม่ปราณี นายพรานพูด อย่าเข้ามา ฉันไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ เสียงหวีดร้องโหยหวนเยือกเย็นของวิญญาณสัตว์ดังขึ้น วิญญาณกระรอกพูด แล้วตอนที่เจ้าฆ่าเราเราก็ขอให้เจ้าปล่อยเราด้วยเหมือนกัน บทที่สี่ เสียงแห่งป่า ขณะที่เขานอนในโรงพยาบาลเสียงหวีดร้องของสัตว์ในป่าเริ่มดังก้องในหูของเขาตลอดเวลา เสียงเหล่านี้ไม่ได้ยินแค่ในฝันแต่ติดตามเขามาในโลกแห่งความเป็นจริง เขาเริ่มรับรู้ถึงความผิดบาปที่เขาเคยทำ บทที่ห้า การชดใช้ นายพรานฝันอีกคืนที่คืนหนึ่งกลางป่าที่เขาเคยล่าสัตว์โดยไม่รู้ตัว รอบตัวเขาเต็มไปด้วยซากสัตว์ที่ถูกเผาไหม้และสายตาจ้องมองของวิญญาณสัตว์ป่าที่เขาเคยฆ่า เขารู้ตัวว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะขอขมา นายพรานพูด ได้โปรดฉันผิดไปแล้วฉันขออภัยขอสาบานว่าจะไม่ล่าสัตว์อีกต่อไป ไฟลุกโชนรอบตัวเขาก่อนจะดับลงพร้อมกับเสียงที่แผ่วเบา วิญญาณชะมดพูด พิสูจน์คำพูดของเจ้าด้วยการกระทำ แล้วเราจะให้อภัย บทที่ หก การปลดปล่อย เสียงหวีดร้องของสัตว์เริ่มเงียบลงไฟที่เผาไหม้ร่างกายเขาค่อยๆดับลง ในวินาทีที่เขารู้สึกถึงความสงบนายพรานได้บนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่า นายพรานพูด หากข้าหายป่วยข้าจะบวชเพื่อล้างบาปให้กับพวกเจ้าขอเพียงให้พวกเจ้าอภัยให้ข้า เสียงกระซิบแห่งการอภัยดังแผ่วเบามาในสายลม บทที่ เจ็ด การบวชเพื่อไถ่บาป หลังจากอาการป่วยหายสนิทนายพรานตัดสินใจทำตามคำบนบาน เขาเข้าพิธีบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สัตว์ป่าที่เขาเคยพรากชีวิตไป ในระหว่างการบวชเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพในชีวิตของทุกสรรพสิ่ง และตัดสินใจที่จะไม่ล่าสัตว์อีกต่อไป เจ้าอาวาสพูด จงใช้ชีวิตที่เหลือของเจ้าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และอย่าให้ความโลภพาเจ้ากลับไปยังทางเดิม หลังสึกจากบวชเขาอุทิศชีวิตเพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าและสัตว์ป่าให้กับชุมชน ป่าคือชีวิตของทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราทำลายมัน สิ่งที่เราพรากไปจะย้อนคืนสู่ตัวเราเองในท้ายที่สุด